ไม่ได้
บอกวันเดย์ครับที่สนามบิน
ตกเครื่องแน่นอน
แย่ละ พนักงานบอกวิ่งอย่างเดียว
คนโคตรเยอะ
เหมือนคนครึ่งประเทศมาอยู่ที่สนามบิน
โอเคตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินบุรีรัมย์แล้วนะครับ
เอ้ยใช่นี่ปะ
ไหน
ไม่เลยนะ ขออนุญาตเปิดคลิปใหม่อย่างเป็นทางการ ตอนขึ้นมาทุลักทุเลมาก
ทุลักทุเลมาก วิ่งอีกแล้ว
บุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็รอเช่ารถนะเจ้เขาดูให้อยู่นี่เจ้าของทริป จัดการให้หมด
ซื้อตั๋วยันจองรถยัน
สุดยอดจริง
ที่พักเจเขาออกให้หมดเลย
ขอบคุณมากครับ
คนภายในรถแล้วก็ประกันรถหายกรณีเกิดอุบัติเหตุ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราดูด้านหลังตู้ใช้ด้านหลังได้เลย
เป็นบอกจริงๆใช่ไหม วันเดย์ที่บุรีรัมย์ครับทุลักทุเลนิดนึง
ไปไหน บอสมีนจะไปไหนครับ
เขาบอกให้ไปชุมพลคาเฟ่ มีปาท่องโก๋แน่นอนแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อด้วยร้านกาแฟ
หิวแล้ว
เออแป๊บนึงจ้ะ
ทักทายหน่อย เราจะไปกินปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋
ขอให้ไปถึงอย่างปลอดภัยฉันไม่เคย
เริ่มเลยโทรศัพท์หล่นแล้ว
โอเคครับเจอกันที่ร้านปาท่องโก๋แล้วกันครับ
โอเคค่ะ
ขั้นตอนการจ่ายเงิน
เขาเปย์อยู่แล้วไปที่ไหนเขาก็เลี้ยงกินได้ไม่อั้น
ถามฉันบ้างไหม
น่ารัก
คุณมีเหรอ
รู้สินะ
เดี๋ยวเราแวะเข้าไปดู แข่ง endurance กัน
เจ้าภาพครับ
ไปอินเหรอ ชุมพล
ชุมทางเสียงทอง มันไม่ร้อน
มาบ้านๆนี่คุณถ่ายฟุตสวยผมตีมือแตกเลยนะ
ไง เดี๋ยว
รสชาติคุณเคย
ทำไรหนู
ติดแกรม
กดหยุดให้หน่อยดิ ตอนนี้เราอยู่กันที่ช้าง International Circuit นะครับไปไหน
ไปดูเขาแข่งรถกัน
มาหาใคร
เพื่อน
ทีมไหนอ๋อมีชื่อทีมปะ
PCT ค่ะ
อ๋อ
แวะอีกแล้วครับอัน แวะเป็ดย่างแหละเป็ดย่างบุรีรัมย์
ของดีคือตูดเป็ดคนมาต้องห้ามพลาด
ทุกคนมาห้ามพลาด
คนมาต้องห้ามพลาดเลยตูดเป็ดบุรีรัมย์
พอดีวันนี้เราเช็คอินโรงแรมประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะ
ใช่
เราก็เลยมาหาแวะอะไรกินกันก่อน
เอาน้ำอะไรไหมคะ
พอถึงช่วงแบบคิดเมนูจ่ายเงินอะไรเงี้ยเราเงียบไว้ก่อน
ไอเจลจะเรามีหน้าที่กินอย่าง
อันนี้ลูกพี่ผมนะ
เจ้าของบริษัทก็คอยเสิร์ฟน้ำแข็ง
อันนี้เจ้านายนะ
ขับรถด้วยยกกระเป๋าให้ด้วย
คนขับรถให้ด้วยจ่ายเงินให้ด้วย
จ่ายเงินเดือน
ยังอีก
ยังไม่ไปช่วยเลย
ที่ไทยเหรอ
แม่งเอาหน้า กว่าจะไปช่วยเขา
มันกลัวเนี่ย อร่อยเนาะ
อร่อยใช่ไหม
ต้องกินตัวกรอบๆเลย เอาอะไรดีอ่ะคิดอยู่ว่าอยากจะลองไอ้พวกแบบแมคคิอาโต้พวกนี้ พี่เด่นไหมดีไหม ซอสอะไรอ่ะ
อันนี้มุกหรืออะไร
มันต้องค่อยๆ
ไปยัง
อันนี้เช็คอินโรงแรมลงสถานีนู่นนี่นั่นเนี่ยเช็คอินโรงแรมลงไปทำให้ คิดดูถึงที่พักแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอที่สนามดีกว่าขอพักผ่อนดีกว่า <laughs> ดูหน้าบอส พี่โน้ตบอกมือ bye bye กล้องหน่อย ครับ เราเช็คถึงแล้วจ้าช้างอารีนาจ้าไปไหนจ้า
กำลังจะแวะไปช็อปค่ะ
อ๋อเราจะไปช็อปกันก่อนนี่ผมมาครั้งแรกเลยอันเนี้ย
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอยู่
สนามใหญ่ไหม
ใหญ่มากใหญ่มากอันนี้ใหญ่จริง
ๆพาเข้าไปดูสินค้าอีโก้ในเมกาสโตร์
ไปถึงไม่มี เพราะหมด
อ๋อ
เล่นเองส่งเอง
ยังไม่ทันส่งเลย
ไม่มีอะไรเลย
พี่ว่าวันนี้บอสเราจะซื้ออะไรปะ
น่าจะซื้อเสื้อเราให้เราคนละตัว
นู่น วันนี้สวมบทบาทลูกค้า
รับบทเป็นลูกค้าท่าน
วันนี้เป็นลูกค้า อุ้ยพอดีเลยอ่ะ
ก็แง่สิคะใส่ฉันค่ะ
เป็นแบบด้วยตอนลองเสื้อ
โอเค
ครับผม
หลายคนไม่รู้นะครับว่าอีโก้ของเราอะทำเสื้อซ้อมให้กับทีมบุรีรัมย์ชุดใหญ่ด้วยครับ
นี่ก็คือตัวนี้เนาะ
ใช่
นี่เป็นเสื้อซ้อมครับ
เสื้อซ้อมของชุดใหญ่เลย ก็คือจะมีทั้งแบบแขนสั้นและแขนกุด
โอเคปกติเราจะเห็นอยู่ช็อปบ้านเราสวยมาก
สวยครับ ใช่
แขนกุดนะ นี่
ใน part นี้เป็นของฝั่งบุรีรัมย์ที่เป็นลุยศึก ACL E-League นะครับ
จะเห็นชุดนี้เนี่ยบ่อย
ก็เป็นเสื้อของ home jersey ครับ แล้วตรงนู้นเป็นตัว away ตรงนี้เป็น goalkeeper สองสีนี้นะครับส่วนตรงนี้เป็นเสื้อของการเดินทางนะครับ ที่เราเห็นนักเตะใส่กันเวลาเดินทางไปต่างประเทศ ใช่ เดี๋ยวพาไปดูเสื้อคอลเลกชันใหม่ จริงๆก็ไม่เกี่ยวกับอีโก้หรอก แต่เราทำให้เฮ้ยเป็นการ collaboration ระหว่าง Rubber Killer กับบุรีรัมย์นะฮะ
เหลือไหมเมื่อกี้เหลือใช่ไหมพี่
ได้ข่าวว่าหมดเกลี้ยงเลย
อ้าว
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
เอาไปดูกันมันเท่จังวะ
เอาวะ
เฮ้ยเท่เท่จริง
แต่หมดแล้วนะ
เฮ้ยมันดี
เหลือแค่นี้แล้ว แม้ว่าเราจะไม่เกี่ยว แต่เราก็เกี่ยวเกี่ยวอยู่หน่อยนึงนี่มีป้ายแท็กเราอยู่ เกลี้ยงเลย
คือลายตารางหมากรุกหมดไวมาก ดูหน้าช็อปเมกะสโตร์ของบุรีรัมย์ครับ ลูกค้าเยอะมาก แล้วยิ่งแมตช์นี้ด้วย แมตช์ใหญ่ ผมบอกเลย ของที่ระลึกกลับบ้านเยอะแน่นอนพี่
คืออย่างที่บอกว่าบุรีรัมย์บอกว่าแพ้ใครแพ้ได้แต่แพ้เมืองทองไม่ได้จริง
จริง แต่วันนี้อาจจะมาอย่างฉันมิตร
เฮ้ย
หรือเปล่า
สวัสดีครับแป๊บนึงครับ
ครับ
วันนี้กี่ลูกดีครับ
2 ลูกครับ 2-0
ใครชนะเรา
เรายิงเมืองทอง
หมายถึง
เรายิงกี่ลูก
เรา สัก3ค่ะ 3-0 3แต้มค่ะ
3-0 3แต้มกะไม่กะออกจากที่นี่เลยใช่ไหม <laughs> ยิงกัน
ถ้าเปรียบเมืองทองเสมือนเป็นคนรัก พี่อยากบอกอะไรกับเมืองทองตอนนี้ครับ
รักคุณที่สุดในโลกเลยครับผม
ตอนนี้นะ
ใช่ครับ เรารักคุณนะฮะ
ขอบคุณมากฮะ
ใจเย็น
พี่ถามว่าไงฮะ
ค่ะเป็นไบโพล่าหรือเปล่า
ขอบคุณมากนะครับพี่ ขอบคุณนะครับ ตาม step รับจบเคลียร์ทุกงานนะ คืองี้ครับปกติแต่ละที่แล้วอ่ะก็คือมีคนเดินเรื่องให้บอสเนาะมีคนทำอะไรให้บอสแต่ว่าเอาจริงแล้วคือพี่โน้ตอ่ะพี่โน้ตเขาเจ็บหลังครับ ปกติแกก็น่าจะนะ ดูสภาพคนแกปวดหลังจริงอันเนี้ยแกปวดหลังจริง ที่สั่งบอกไปดิเนี่ยตรงนั้นอ่ะลองเดินไปถามดูน่ะไอ้ขาวๆอะครับ ลองเดินไปถามดูบอสผมก็ไม่รู้นะแล้วก็ไป สนุกครับวันนี้สนุกแน่นอนนะผู้ที่ทุกคนรอคอยครับ คู่หยุดโลกในประเทศไทยเชิญครับ
เกินไปน่ารักอย่างเธอแล้วจะไปหาที่ไหน
ผมบอกแล้วว่าคือบริการถึงที่จ่ายค่าที่พักนู่นนี่นั่นดูเช็คอินโรงแรมอะไรต่างๆยกของมาเสิร์ฟ เราจะอยู่โซนนี้ก่อนบอลเริ่มแล้วเราค่อยออกไปดูบอลกันนะพี่เนาะ
ใช่ กินก่อนหิว
relax เครื่องดื่มของกินต่างๆครับ โอเคพี่เก๋จะเอาไว้ให้คุณมีนก่อน
เอาบอกตรงว่าเราก็เชียร์ทั้งสองทีมแหละ
ครับผม
ว่าที่เราอีโก้สปอนเซอร์อยู่
ใช่ครับ
กรีดมาก็เป็นเลือดน้ำเงินกับเลือดสีแดง
อยู่ที่ว่าจะกรีดฝั่งไหนนะ ฝั่งในซ้ายฝั่งในขวาต้องว่ากันอีกทีคลิปนี้มัน on ก็หลังเกมละ
ใช่ครับ
เราก็จะแบบเป็นไฮไลท์เป็นฟุตต่างๆมาให้เพื่อนๆดูเนาะ เตรียมเริ่มแล้วฮะ เขาดาวกัน2 1โอเคครับเมืองทองได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากทางด้านขวาไปซ้าย
ขวาไปซ้าย
โอเคครับ ทดเวลา3 นาทีครับพี่ครึ่งแรกก็ครึ่งแรก 0-0
จะร้องไห้แล้วเนี่ย
จะร้องไห้
คุณมีนกรีดทั้งเกม บุกทีกรีดที
อึดอัดเหลือเกิน
เป็นเกมที่จริงๆก็แลกกันเลยนะ
เหมือนครึ่งแรกยังอย่างเชิงอยู่เอ้า ปันเฮ้ยยก เห็นเปล่าไม่รู้อะ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรกครับระหว่างพักครึ่งเดี๋ยวเรากลับไปห้องวีเราเนาะหาอะไรกินกัน
ใช่ครับ
ทีมงานบุรีรัมย์คือแบบว่าสุดยอดมากครับพักครึ่งก็คือทำความสะอาดสนามเคลียร์สนามครับแล้วก็ เช็คสนาม ดูครับไล่ทำทุกตำแหน่งเลย เห็นอะไรไหมเสื้อเอี๊ยมเป็นเสื้อของแบรนด์อีโก้เราครับ
มาด้วยโซน A5
มีผู้เล่นอยู่ในกรอบเขตโทษ เดเทียหลอกยิงครับโอ้โหติดกำแพง เอาหลุดไม่ได้ ไปแล้วครับ ผมบอกเลย เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่โอ้ต้องตัดฟาวล์ครับ90 นาทีครบแล้วครับตอนนี้ ในเกมทดเวลาการแข่งขัน8 นาที ไปได้นะน่ะ ในกรอบ ตัดมาโอ้ไม่มีใครครับ
อะไร
บุรีรัมย์ ฝากมา มีพื้นที่เล่นครับ จี้มาจี้เข้ามาจี้เข้ามาในกรอบในกรอบ โอ้ เป็นไปได้ โอ้เป็นไปได้ครับ โอ้ ลอง
ถือว่าให้ความพยายาม
ยังพอได้เล่นต่อครับ พอมีเวลานะ แล้วผู้ตัดสินเป่า 90 นาทีครับ จบเวลาการแข่งขัน น้องๆครับ คัดมาจาก 12,000 คนครับเหลืออยู่แค่นี้ครับประมาณ 8 คน อนาคตของทีมหรือเปล่า